วิหารโบราณ เข้ามาแล้วซอดอน ผมตามลิต้าและสมุนของเธอมา ตามที่คุณบอก พวกเขากำลังบุกรุกวิหารโบราณ ดีมากทอมมี่ อยู่ให้ไกลไว้ นี่เป็นภารกิจสืบหาข้อมูลเท่านั้น จนกว่าเราจะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น ไม่ว่าริต้าจะทำอะไร นั่นไม่ดีเลย ส่งเรนเจอร์คนอื่นมา ซอดอน ตอนนี้ผมจะเข้าไปใกล้กว่าเดิม ทอมมี่ รอก่อน เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิหารนี่เลย การมีอยู่ของมันถูกปกปิดไว้ แม้แต่จากฉัน เธอยังไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น <laughs> ข้ายอมรับว่ารู้สึกผิดหวังนิดหน่อย พวกนักบวชนี่ปกป้องวิหารนี้มาหลายพันปีแล้ว ข้าคาดหวังให้พวกมันเก่งกว่านี้อีกสักนิด ถ้าพวกมันสามารถท้าทายเราได้โกด้า พวกมันคงจะไม่หลบซ่อนอยู่อย่างนี้หรอกนะ ตอนนี้ความลับที่มีค่าที่สุดของพวกมันเป็นของข้าแล้ว โกด้า สกอร์ปิน่า ฟินเชอร์ จงมองด้วยดวงตาน่าสังเวชของพวกเจ้า นี่เป็นเรื่องราวของตำนาน ทั่วทั้งจักรวาล เล่าลือถึงพลังของเจ้าสิ่งมีค่านี้ และมันถูกซ่อนไว้ที่นี่ บนโลก ตลอดมา ด้วยสิ่งนี้ ทุกมัลติเวิร์ส พวกเรนเจอร์จะไม่สามารถก่อกวนพวกเราได้อีกแล้ว แต่ก่อนที่ริต้าจะพูดจบ ทอมมี่ก็พุ่งเข้าไปขัดขวางซะก่อน กรีนเรนเจอร์ แล้วถูกตามมา และถ้ามีคนหนึ่งที่นี่ เรนเจอร์คนอื่นก็ไม่น่าจะอยู่ไกลนัก และเมื่อพวกมันมาถึง พวกมันจะไม่เจออะไร นอกจากศพของแก พลังของอัญมณีนี้ เป็นของข้า มั่นใจเกินไปหรือเปล่าริต้า เราจะได้รู้กัน อย่างแรกข้าจะจัดการแกให้สิ้นซากซะก่อน ข้าอยากได้ยินแกร้องขอความเมตตาจากข้า อย่าให้มันมายุ่งได้โกดา อีกไม่นานเวทมนต์ของข้าจะเปิดเผยความลับทั้งหมดออกมา อีกเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น และแล้วริต้าก็สามารถปลดล็อกพลังของอัญมณีได้สำเร็จ ใช่ ใช่ นั่นแหละ ด้วยพลังของอัญมณีนี้ ข้าสามารถเห็นทุกอย่าง ข้าจะพาพวกเราทั้งหมดไป ข้าจะหาจักรวาลใหม่ที่จะยึดครอง จักรวาลที่ไม่มีเรนเจอร์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย วิหารหายไปแล้ว จะเริ่มจากที่ไหนดีนะ จะเริ่มจากที่ไหนดีนะ ข้าสามารถบิดเบือนความเป็นจริงให้เป็นไปตามที่ข้าปรารถนาได้ ไม้เท้าของลิต้า มันคือสาเหตุ ฉันต้องแยกมันมาให้ได้จากเธอก่อนที่ แต่ก่อนที่ทอมมี่จะทำได้สำเร็จ พวกเขาทั้งหมดก็หายไปซะก่อน มันได้ผลใช่ไหม ริต้า ราชินีของข้า บางทีท่านน่าจะเตือนเราสักหน่อยเกี่ยวกับการลงจอดที่แสนจะขรุขระนี่ ข้าไม่มีเวลามาเตือนสำหรับเรื่องความปลอดภัยหรอกนะเจ้าหนอนแมลง ก็ทำมันได้แล้ว ก็ทำมันได้สำเร็จแล้วจริงๆ แต่ถ้าทำอะไรลงไป องค์จักรพรรดินี่ ข้ายอมรับนะข้าชอบสไตล์นี้ เราอยู่ที่ไหน แองเจิลโกรฟ เรากลับมาที่โลกอีกครั้ง แต่ ข้าคิดว่านี่ไม่ใช่โลกของเรา ไม่ใช่โลกของเรา แค่ตอนนี้ ข้านำเรามายังโลกที่ Power Ranger ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราไม่เคยมีอยู่ในความเป็นจริงนี้ โลกนี้ปราศจากการปกป้องต่อเราโดยสิ้นเชิง แต่เพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้น เบื้องหน้าของพวกเขานั้นกลับมีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์สองตัวกำลังต่อสู้กัน สัตว์ประหลาดริต้า ข้าเห็นพวกมันแล้วเจ้าหนอนช่างสวยงามและน่าเกรงขามยิ่งนัก เครื่องจักรแห่งหายนะ การทำลายล้างและความโกลาหลเช่นนี้ กรีนเรนเจอร์ล่ะ อย่ามุ่งมั่นเกินไปโกด้า และอย่าวิตกกังวลเรื่องไร้สาระเรนเจอร์น่าจะหายไปในกระแสความเป็นจริงแล้วล่ะ อ่า ก็เห็นว่าเราไม่ใช่กลุ่มเดียวที่สนใจเกี่ยวกับการทำลายล้างนี้ ดูนั่นสิ เหนือร่างของสัตว์ประหลาดสองตนนั้น มีจานบินกำลังเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ ผู้มาเยือนจากต่างดาว ผู้สังเกตการณ์ผู้ชมจากโลกอื่น ความอยากรู้ของข้าถูกปลุกขึ้นมา ข้ารับใช้ของข้า พวกเจ้าก็อยากรู้เหมือนกันหรือ งั้นไปดูกัน ภายในยานนั้น ผู้บุกรุก หยุด วางอาวุธลงและยอมจำนน ข้าจะไม่ยอมวางดาบของข้าให้แก่ใคร แต่ถ้าแกต้องการสู้ ข้ายินดีที่จะสนองให้ การข่มขู่องค์ราชินีเป็นความผิดที่รุนแรง โทษทัณฑ์ก็คือความตาย เจ้าต้องการอะไร เด็กดี จะดูเป็นกันเองมากขึ้นหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนมาบ้าง เอาละ ชาวอวกาศ พาข้าไปพบผู้นำของเจ้าซะ จักรวาลหลัก วิหารนั้นถูกทำลาย และผมไม่เห็นทอมมี่อยู่ที่ไหนเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาซอดอน ที่นั่นดูเหมือนเกิดสงครามขึ้น ผมคิดว่าสิ่งที่เดต้าตามหา เธอได้ใช้มันหนีไป ไอ้ใหญ่ย่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลิต้าจับตัวทอมมี่ไว้อ๋อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอควบคุมจิตใจเขาอีกครั้ง อัลฟาไฟเราไม่ควรรีบด่วนสรุป ภารกิจหลักของเราคือการตามหากรีนเรนเจอร์ ก่อนที่เราจะสูญเสียการติดต่อกับเขา ฉันตรวจจับได้ว่ามีพลังงานมิติกำลังปลดปล่อยออกมา ถ้าฉันสามารถตามรอยพลังงานของทอมมี่ได้ พวกเธอทุกคนจงระวัง และเตรียมพร้อมไว้ ฉันมีความรู้สึก ว่าทอมมี่จะต้องการความช่วยเหลือ จากพวกเธอโดยด่วน ดูเหมือนว่าเหล่าสัตว์ประหลาดนี่จะยุติข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆของพวกเขาได้แล้ว ผู้ชนะได้รับสิ่งที่คู่ควร กิ้งก่านั่นจะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพของข้า แต่แล้วก็มีเสียงพูดขัดขึ้นมาว่า ฉันกลัวว่าคุณจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป เออ ใครพูด ฉันคือผู้ควบคุมสูงสุดของเพเนตเอ็ก การดำเนินการของเราเพื่อยึดครองโลกนี้ได้เริ่มต้นขึ้นบ้างแล้ว และเรายังไม่พบพลังงานที่สามารถปราบก็อดซิลล่าได้ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า ใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว มันคือศัตรูของเจ้า โลกนี้อาจไม่มีเรนเจอร์ แต่ก็มีผู้ปกป้องประเภทอื่น โลกนี้มีความสำคัญอย่างไรแก่เจ้า ผู้ควบคุมสูงสุด โลกมีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ถูกทำลายโดยผู้อยู่อาศัยของมันเอง เรามาเพื่อจัดหาทรัพยากรนั้นในนามของเพลเน็ตเอ็ก แล้วเจ้าก็เจอสัตว์ประหลาดนั้น วันนี้เป็นวันที่โชคดีของเจ้าแล้ว ข้าไม่สนใจทรัพยากรธรรมชาติ แต่การทำลายล้างด้วยสัตว์ประหลาดเป็นสิ่งที่ข้าถนัดที่สุด ข้าคิดว่าเราน่าจะตกลงกันได้ เออฉันถูกตีได้ยังไง วินาทีก่อนฉันกำลังตกไปในความว่างเปล่าที่ดูไม่ชอบมาพากลแล้วก็กลับมาที่โลก แต่เมื่อทอมมี่ตั้งสติได้ สิ่งที่เขาได้เห็นก็ทำให้เขาตกตะลึง ฉันกลับมาที่แองเจิลโกฟแล้วเหรอ แต่ฉันหายไปนานขนาดไหนแล้ว มีความเสียหายเกิดขึ้นมากมาย สัตว์ประหลาดอีกตัวของลิต้ากำลังฉีกเมืองนี้ออกจากกัน แต่ไม่ใช่ตอนที่ฉันยังอยู่แน่ๆ ฉันไม่รู้ว่าเรนเจอร์คนอื่นอยู่ที่ไหน แต่ฉันสามารถจัดการอีกัวน่าตัวใหญ่นี้ได้ โดยเฉพาะการช่วยเหลือเล็กน้อยจากดราก้อนซอร์ด เอ้าดราก้อนซอร์ด งั้นกรีนเรนเจอร์ก็สามารถมายังโลกนี้ได้ นี่มันน่าสนใจจริง เอาละเจ้าตัวใหญ่ นายต้องการที่จะทำลายเมืองของฉัน นายต้องผ่านฉันไปให้ได้ซะก่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องเจ้าคนนั้น ข้าจะควบคุมก็อดซิลล่า และใช้มันทำลายดราก้อนซอร์ด แต่แล้วลิต้าก็ต้องตกใจเพราะว่า มันต่อต้านเวทมนต์ของข้า อย่างที่ฉันพูดไป สัตว์ประหลาดเหล่านี้ โดยเฉพาะก็อดซิลล่า ล้วนแล้วแต่ควบคุมไม่ได้ ไม่เป็นไร ถ้าเราโชคดี ศัตรูของเราจะทำลายล้างกันเอง หุ่นรบประเภทนี้ไม่สามารถต่อสู้กับก็อดซิลล่าได้ เราได้เรียกสัตว์ประหลาดจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อทำให้การป้องกันของโลกนี้มันอ่อนแอลง ครั้งแล้วครั้งเล่าก็อดซิลล่าก็ลุกขึ้นมาทำลายพวกมัน พวกเจ้าเรียกสัตว์ประหลาดมา เจ้าไม่ได้สร้างมันเองงั้นหรือ และเมื่อเจ้าเรียกพวกมันมาแล้วก็ไม่สามารถควบคุมจิตใจของพวกมันได้ น่าสมเพชนัก ทั้งก็อดซิลล่าและดราก้อนซอร์ดผลัดกันโจมตีไปมา ดูเหมือนว่าเราจะมีสัตว์ประหลาดที่พร้อมสู้แบบจริงจังเลยนะ มันอาจจะตัวใหญ่และแข็งแกร่ง แต่มันไม่มีอาวุธแบบเรา และทอมมี่ก็สั่งให้ดราก้อนซอร์ดยิง missile ใส่ก็อดซิลล่า แต่ก็อดซิลล่าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ก็จะฟาดหางใส่ดราก้อนซอร์ดอย่างจัง ฉันคิดว่าฉันทำให้มันโกรธ พลังงานบางอย่างกำลังเพิ่มขึ้น ฉันต้องเอาดราก้อนซอร์ดออกจากที่นั่นก่อนที่จะ ไม่มีทาง ระเบิดนั่นดราก้อนซอร์ดไม่เคยถูกโจมตีหนักขนาดนี้มาก่อน แล้วก็อดซิลล่าก็ยกดราก้อนซอร์ดที่หมดสภาพแล้วขึ้นเหนือหัว เป็นไปไม่ได้ สัตว์ประหลาดนั่นทำลายดราก้อนซอร์ด และฉันไม่มีกองหนุนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก่อนทอมมี่ ในที่สุดเรนเจอร์คนอื่นก็ตามมาที่โลกนี้ได้ ซอร์ดอนใช้เวลาสักพักในการตามหานาย แต่เราก็มาถึงที่นี่แล้วตอนนี้ ดูเหมือนว่าเราจะมาทันเวลาซะด้วย นี่ไม่ใช่โลกของเรา แต่เราก็ไม่สามารถปล่อยให้สัตว์ประหลาดทำลายผู้บริสุทธิ์ได้ กิ้งก่าตัวใหญ่แบบนั้นไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้ว ใช่เลย ดูเหมือนว่ามันจะยากที่จะหยุดมันได้ นายคิดยังไงเจสัน ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะใช้ พลังไดโนซอร์
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.